สวัสดีครับวันนี้กลับมากับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเอาชีวิตรอด tokyo ghoul ตาที่2กันนะครับเป็นตอนที่2นะครับ ส่วนพวกอัปเดตใหม่ๆก็ยังไม่อัปเดตเข้ามานะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ โอเคไปเล่นกันเลย รอโหลดเข้าเกมสักแป๊บหนึ่งนะครับ ใกล้เสร็จแล้วครับแป๊บหนึ่งครับ โอเคนะครับเข้ามาแล้วครับ ส่วนอุปกรณ์ผมก็ ค้าใหม่ตั้งแต่ภาคที่แล้วส่วนที่ผมบอกว่า วันนี้นะผมกะว่าจะไปสร้างโคลอสเซียมแต่ว่าเราต้องไปฟาร์มก่อน และซีรีส์ของผมก็จะมีการสู้แต่ละม็อบด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้นะผมจะไปหาอาหารกันซึ่งแหล่งอาหารชั้นดีของเราทุกคนคงจำได้นะคะตั้งแต่ตอนที่1นะครับใครยังไม่ได้ย้อนไปดูก็ ย้อนไปดูก่อนมาดูคลิปนี้นะครับ ดู creeper ครับ เราต้องทำให้ creeper ระเบิดครับ โอ้ยเจ็บเจ็บครับ อาหารชั้นดีของเราทุกคนคงจำได้นะครับ เพิ่มเยอะมากเลยครับถ้ามาสุกครับ ก็คือ human meat นั่นเองนะครับไม่ใช่ดิ มันไม่ชื่อ human meat มันชื่อ human อะไรไม่รู้ ช่างมันเถอะครับ นี่ครับเจ้านี่ครับ โอเคผมตีมันนะครับ ผมดูกับมันนี่นะผมจะตายผมจะตาย เกือบไม่รอด ไปดูกันจบอ่ะ ไม่ตกมันต้อง2ชิ้นนะครับ การสู้แต่ตัวนี้คือลำบากมากเลยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ใกล้ๆมืดแล้วนะครับ วันนี้ผมกะว่าจะไปลงเหมือน นะครับ เพราะบ้านผมไม่มีของใช้ ซึ่งของที่จะเอาไปลงเหมืองนี้ก็น่าจะเป็นอาหารยกใหญ่นะครับ ก็จะเอาไอ้เจ้านี้นะครับ Human Cry กับ Beef แล้วก็ Mutton ผมคิดว่าผมไม่เอา Human Cry ไปดีกว่า ผมเป็นนี่ Beef Mutton โอเคนะครับนี่ Human นั้นเผาเสร็จแล้วนะครับเผาเสร็จตั้งแต่ตอนที่แล้วแหละครับ โอเคนะครับ เรารอมันเผาเสร็จแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปนอนก่อนนะครับ ส่วนซีรีส์ tokyo ghoul ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าอยากให้ทำ part 2หรือยังไงก็ ฝากกดเชิญกดไลค์ให้ครบ1ไลค์กันด้วยนะครับ แต่ผมก็ว่าวันนี้ผมจะไปตัดไม้ก่อนนะครับ เตรียมตัวสร้างโคลอสเซียมแล้วก็เตรียมตัวลงถ้ำนะครับ แป๊บนึงนะครับ เมื่อกี้มีคนขอมาก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมก็เลยต้องตัดคลิปไปสักแป๊บหนึ่งนะครับผมก็ได้ไปตัดไม้มาสักประมาณ3ต้นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะสร้างโคลอสเซียมแล้วก็สู้กับตัวโถเลยนะครับ นี่ครับ นะผมเจอไก่ด้วยครับ เขาแนะนำมาว่าให้เลี้ยงไก่กันนะครับ แต่ขนแกะผมก็มีเยอะอยู่นะครับ งั้นเดี๋ยวผมไปทำผมเป็นทางเข้าดีกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวฟาร์มเลี้ยงไก่ผมเอาไว้ตรง แถวๆบ้านนะครับ เดี๋ยวผมเตรียม seed มาก่อนนะครับ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยไปตก seed นะครับ ส่วนเนื้อก็เผาเสร็จแล้วนะครับ ไวมากครับเดี๋ยวเอา human ควายมาเผาต่อครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวทำการคราฟรั้วกันเลยนะครับ ผมจำไม่ค่อยได้ว่ารั้วมันคราฟยังไงนะครับ ก็ถ้าต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าถ้าคราฟผิดคราฟถูกอะครับ ผมจำได้ว่าปุ๊บ สองปุ๊บอันนี้มาหนึ่งนะครับ จากนั้นเราคราฟ stick เพิ่มนะครับปุ๊บปุ๊บ จากนั้นโอเคครับครับนี่มันเพิ่ม อีกเยอะโอเคพอครับ ตัวนี้เราก็เอาแบบใหญ่ๆไปเลยนะครับ ตัวเราไม่แค่เดียวนะครับ ความจริงประตูไม่ต้องทำก็ได้นะครับผมมีคนแกะแบบนั้นนะครับ โอเคครับผมมานะครับ โอเคผมพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอหยิบซีดไปด้วยนะครับ เพื่อเจอไก่ระหว่างทางครับ ซึ่งไก่ตามธรรมชาติก็หาง่ายมากๆเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มทำข้างๆบ้านนะครับเดี๋ยวตบซีดออกก่อนนะครับ โอเคคลิกปิดครับ โอเคนะครับปุ๊บ ตั้งเสาก่อนนะครับ ปุ๊บปุ๊บ ผมเหมือนผมทำผิดแล้วครับอ๋อ ผิดจริงเลย จากนั้นเราวางประตูทางเข้าตรงนี้ครับ ต่อมา3บล็อก ผมทำให้สวยๆนะครับ 1 2 3ปุ๊บ ปุ๊บผิดครับผิดครับ ดูความจริงกรงแล้วไก่ก็แค่นี้ก็ได้ แต่ว่ารั้วผมมันยังเหลืออยู่นะครับ ปุ๊บนะครับ แล้วผมเผลอไปตีเจ้านั่นนี่ผมสวยนะครับ เด็กอะเด็กผมขาวครับใครไม่รู้ครับ มันโหดมากเลยครับ ผมคิดว่าผมมีแผนตีมันนะครับ โอเคแล้วผมหยิบลวกมาก่อนนะครับ แล้วผมจะแปะบริเวณนี้นะครับปุ๊บ ให้มันเข้าได้นะครับโอ้ย ไก่มาพอดีเลย โอ้ยผมลืมเอาไม้มา แป๊บนึงนะครับ ขอตัวหยิบไม้ก่อนนะครับ ปึ๊บ โอเคนะครับเราเจอไก่ตัวหนึ่งนะครับ ไก่ตรงนั้นนะครับ กี่ตัวผมไม่รู้นะครับ ตัวหนึ่งนะครับ เฮ้ยผมเจอ Enderman ด้วยครับ แต่ผมไม่ตีหรอกครับโอเคครับแต่ผมเลือกไก่มาก่อนนะครับ โอเค แล้วไก่ตามมานะครับ เดี๋ยวผมกะว่าจะทำฟาร์มแกะด้วยนะครับ โอเคนะครับ แกะมันกินหญ้าสุกใช่ไหมเท่าที่ผม ไปหาข้อมูลมานะครับว่าแกะมันจะกินหญ้าสุกนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปหาไก่ตัวกันนะครับ ซึ่งไก่นี้ตามธรรมชาติก็หายากอยู่นะครับ โดยเฉพาะแกะครับเกิดเต็มเลยครับ เดี๋ยวเราฆ่าแกะตัวนี้ก่อนนะครับปึ๊บ ผมขอมองดู เหมือนตรงนั้นจะเป็นยอดเขานะครับ ที่ผมได้ไปเจอกับอามอนนะครับพีจีนะครับ ผมรู้ชื่อมันแล้วนะครับ โอเคนะครับ แฮปปี้ปลูกก่อนนะครับ ผมก็จะไปลุยมันสักอีกตัวหนึ่งปะ ตัวหนึ่งปะ เนี่ยเอาตัวนี้ครับ ผมมั่นใจว่าผมต้องแพ้ คุณผู้ชมเชื่อปะ โอเค เกือบไม่รอด ผมใกล้ตายแล้วนะครับ อีแก้วเฮ้ย ผมรู้สูตรการฆ่าครับ เฮ้ยไก่เต็มเลย ต้องตัวหนึ่งครับคุณนะแต่ผมจะล่อพวกนี้ไปฆ่าเลยนะครับ ซึ่งวิธีฆ่ามันนี่ easy มากๆต้องรอมันอยู่นิ่งๆเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับล่อไก่ก่อน คลิปนี้ก็ไม่ได้คลิปนานมากนะครับ เพราะมันอัดนานเกินไปไม่ได้นะครับ1 ชั่วโมงครับอัดนานเกินไปไม่ได้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมล่อไก่มาก่อน เฮ้ยไก่ตัวนี้ไม่เห็นครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะลงเดี๋ยวนี้นะครับ ถ้าใครอยากดู part 3เดี๋ยวกำลังจะมานะครับถ้าเป็น part 3โอเคนะครับ โอเคนะครับ โอเคตามมา แต่ผมล่อไก่แป๊บนึงก่อนนะครับรอมันมาถึงตัวผม โอเคครับ ไก่มันตามทันนะครับ นี่ครับไก่มันตามทันนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมล่อไก่มันบินเข้ามาก่อน โอเคนะครับ โอเคนี่คือรั้วของผมนะครับ โอเคนะครับปุ๊บ ปุ๊บลองขึ้นมา โอ้ยไก่ตัวนี้ตัวอะไรนี่ เฮ้ย เองเป็นไร ตามมาตามมา ตามมาตามมา โอเคโอเค ไก่ตัวนี้นี่เป็นไร เดี๋ยวผมขอตัวไปปลูกซีดก่อนนะครับ ซึ่งซีดนี่ปลูกใกล้ๆบ้านนะครับ แต่ถึงผมจะยังไม่มีเหล็กก็ตามนะครับ ผมก็จะคราฟถัง แต่ซีดมันโตได้นะครับผมไปเรียนรู้มานะครับ ซีดมันสามารถโตเองได้นะครับ แต่นานนิดนึงนะครับ ที่ต้องใช้น้ำผมก็ไม่รู้นะครับ ไม่ทราบครับ ผมคิดว่าเราพร้อมลงเหมืองเลยครับ ด้านบนเป็นรบกวนนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะครับโอเคไม่ได้ไป แล้วผมจะไปลงเหมืองแล้วนะครับ แต่รอพวกนี้เผาเสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เตรียมตัวเสร็จนะครับ ไปดู โอเคนะครับ ผมก็ได้ตัดกลับมานะครับ ตอนนี้นะครับ ฝนตกครับ ซึ่งเป็นเวลาที่ผมได้เตรียมตัวหมดแล้วนะครับ ในตัวของข้างล่างครับมีพวก เต็กนะครับ นี่คือในตัวผมนะ และเมื่อกี้ก็ไปได้ skeleton มาด้วยนะครับ ในกล่องครับ ส่วนนี้ก็กำลังทำฐานอยู่นะครับ เดี๋ยวผมขอไปก่อนนะครับเฮ้ย ผมลืมอะไรบางอย่าง ไม่สิแต่ได้เตาไม่ใช่อ๋อ โอเคผมเตรียมม้ามาเผื่อแต่ครับถกระหว่างการทำนะครับ โอเคผมพร้อมไปแล้วเนี่ยฝนตรงนี้ช่วยได้ ไปดูกันเลยนะครับ แต่ผมจำได้ว่าผมขุดมาถึงตรงนี้นะครับ ผมคิดว่าผมน่าจะขับ pickaxe หินมาก่อนนะครับ แล้วเตรียมตัวไปเอา pickaxe หินก่อนดี ผมคิดว่าไปเอา pickaxe หินก่อนดีกว่า เพราะเราขุดเหมืองไม่ค่อยนานหรอกครับ เราขุดแค่แป๊บเดียวนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ได้ pickaxe หินมาแล้วนะครับซึ่งไปขุดร้อนเมื่อกี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราต้องขุดต่อนะครับ คลิปนี้ผมจะไม่ได้ทำนานมากนะครับ คุณผู้ชมที่รอดูก็ คลิปนี้ไม่ได้นานมากนะครับ ไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะครับ แต่จะนานก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้ โอเคนะครับ ผมพูดลงมาลึกมากๆแล้วนะครับ ผมพูดผิดนะครับ อ๋อผมกดมาทางด้านข้างนะครับ แป๊บปกติผมต้องกดลงล่างไม่ใช่หรอครับ ตอนนี้ผมยังไม่เจอแร่สักแร่นะครับ แล้วเป็นเพราะว่าผมดูผิดผมก็ไม่รู้ ไม่ทราบเหมือนกันครับ ผมเห็นแค่หน้ากากตรงนี้ น่าเจอแร่แล้วสิครับ ถ้าเป็นตามหลักไมน์คราฟนี่มันจะเจอแร่มากง่ายมากเลยนะ ผมเคยมีครั้งหนึ่งขุดไป ในชีวิตรอดปกตินะครับขุดเรื่องคนเดียวนะครับไม่มีอะไรเลยครับ ขุดลงไปเจอแต่แร่นะครับ ไม่เจอเหล็กเลยนะครับไปถึง bedrock ครับ ใช้ที่ขุดหินได้ครับ ไม่เจอเหล็กเลยครับ เพชรก็ไม่เจอนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ขุดมาเจอตรงฐานนะครับ ซึ่งผมคิดว่าจะขุดให้หมดนะครับโอเคนะครับ ผมขุดถ่านเกือบหมดแต่ว่าผมก็พอแล้วนะครับ เพราะผมใช้ถ่านแค่นั้นก็พอนะครับ ผมยังไม่เจอพวกเหมืองถ้ำปกติถ้าขุดมาลึกขนาดนี้น่าจะเจอเหมือง ถ้ำนะไม่ใช่หรอก แต่ก็ไม่ได้ลึกมากครับ เดี๋ยวเราขุดลงไปต่อเลยเลยครับ เฮ้ยผมเจออะไรบางอย่าง ถ้ำครับ ผมเจอถ้ำครับซึ่งถ้ำพวกนี้เนี่ยครับมีโอกาสเจอเหล็กได้ง่ายมากๆครับ เข้าไปปุ๊บก็อาจจะเจอเหล็กเลยก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้ครับ เดี๋ยวผมลองสำรวจถ้ำดูก่อน ปุ๊บนะครับ ถ้ำนี้มืดมากนะครับ เหมือนจะเป็นถ้ำ เล็กๆนะครับ ไม่ถ้ำใหญ่โตมากนะครับ โอเค ไม่ถ้ำเล็กนะครับเป็นถ้ำใหญ่นะครับ ถ้ามีน้ำเนี่ยเป็นถ้ำใหญ่เลยครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บทำไมติดแล้วครับ ต้องไปทางน้ำมันไปนะครับอุ้ยอุ้ย ผิดพลาดทางเสร็จนี้ครับ โอเคนะครับผมปักข้อผิดนะครับเมื่อกี้ ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอคาทัดเพิ่มก่อนนะครับ ด้านล่างอาจจะมีอันตรายรออยู่นะครับ ตอนนี้ท้อเราก็เหลือน้อยอยู่นะครับ ไม่สิเยอะมากเลย อุ้ย ไปเถอะ โอเชน อินเวนมา ว้าว creeper มันระเบิดทีนึงเราตายนะครับ คือไอ้ นะครับมันอันตรายนะครับ แบบทั้งมันอันตราย ผมต้องกั้นน้ำไว้ก่อน อุดน้ำอุดน้ำอุดน้ำก่อน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยผมไม่ไหว ผมกั้นไม่ไหวผมจะตายเนี่ย ปุ๊บอุดน้ำก่อนนะครับ ต้องอุดน้ำก่อนนะครับ ไม่งั้นเราสู้ไม่สะดวกครับ ปุ๊บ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 โอเค โอเคอีกนิดเดียวโอเค พอแล้วนะครับโอเค เหลือแล้วนะครับ ต้องไป ใจมึง มาเจอถ้ำใหญ่นะครับ แต่ถ้ำนี้ผมก็สำรวจทีหลัง ไปทางที่ Enderman ไปนะครับ เหล็กครับ ผมเจอเหล็กครับ โอเคเดี๋ยวผมขุดเหล็กไว้ก่อน ซึ่งเหล็กก้อนพวกนี้ต้องเอาไปเผาก่อนนะครับ ผมจะ พยายามไม่มอง Enderman แล้วกันนะครับ ไม่ต้องมองเลยครับ โอเคนะครับ ผมคิดว่า เหล็กน่าจะหมด มันจะไม่ปลอดภัยแล้วครับ ไม่มันดักผมครับ มันดักฆ่าผมนะครับ ไปเถอะก็ แล้วมันไม่ไปนะครับ ไปหน่อยสิเพื่อน ต้องไปค้างนะครับ น่ากลัวมากนะครับที่ทำเนี่ย จริงๆผมเป็นคนไม่ชอบลงถ้ำด้วยนะครับอุ้ย spider มัน อุ้ย เชฟ spider ป่ะอุ้ย เกือบ ไม่รอดไง แล้วเหล็กมาแค่6ก้อนนะครับ เป็นถ้ำ จริงด้วยนะครับ สำรวจด้านบนก่อนครับอุ้ยโอ้ เกือบครับ จริงด้วยด้านบนเป็น gravel นะครับ มันสูงไปตลอดเวลาครับ น้ำกำลังจะถล่มลงมานะครับ gravel นะครับ โอเคถ้ำนี้ผมก็สำรวจไป เยอะอยู่นะครับ ผมคิดว่าเราสมควร จะโอ้ my god โอ้ย creeper creeper โอ้ man โอเคนะครับ creeper นี่ ดินหายหนึ่งก้อนเลยเดี๋ยวผมวางก่อน ผมคิดว่าตรงนั้นไม่ปลอดภัยครับ ผมปลอดภัยไปมันตั้งแต่โอ้ มันผมลงไลฟ์ตลอดเวลา แต่ก้อนสุดท้ายแล้วเอ้ย เจอทางซอมบี้ซอมบี้ อุดไว้ก่อนอุดไว้ก่อน เป็น เหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะครับ เหมือนที่ฝึกซ้อมอะครับ dungeon นะครับผมเจอ dungeon แล้วครับ dungeon นั้นมันเป็นซอมบี้ครับ เราเอาได้ก่อนดีกว่า ที่ผมต้อง craft เลยนะครับคือดาบนะครับ ที่เราผมขุด dungeon มาก่อนครับ เพราะเต็มตัวก่อน ด้านใน dungeon ผมรู้เลยมันมีอะไร มันจะต้องมีกรง spawn ซอมบี้ ผมเตรียมของไปดีๆนะครับ ผมพร้อมแล้ว ปุ๊บวางปึ๊บ กูปลาตอนเที่ยงนะครับ พร้อมแล้วครับโอเคขุดออกครับ ผมได้เร็วมาด้วยนะครับ เป็นของใช้ผมต้องการ เดี๋ยวผมใช้พื้นที่ตัวผมได้ครับเก็บ ให้หมดครับ ทุกอย่างของนาเจียนนี้เป็นของผมนะครับ เก็บของนาเจียนนี้ ผมจะปล้นนาเจียนเสร็จแล้ว แบบ enchant ด้วยนะครับ enchant apple แล้วก็ได้ขนมปังครับเดี๋ยวผมจะเอาไปปลูกต่อนะครับ ผมคิดว่าผมไม่น่ารอดแล้ว ที่ขุดผมใกล้พังแล้ว โอเคนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตัดกลับไปที่บ้านนะครับ โอเคนะครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วขอปิดจบกันไปแค่นี้ก่อนนะครับบาย